สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือตีสิบเดย์ครับ พูดถึงร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องบอกว่าตอนนี้ในเมืองไทยนั้นมีเยอะมากแต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายซูชิมาเกือบ10 ปีเริ่มต้นการขายด้วยคำละ11 บาท เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วมาวันนี้ปีล่าสุดโกยรายได้ไป 2,000 ล้านบาทครับ จากทั้งหมด55 สาขา สุดยอดมาก
ที่สำคัญคุณอารู้ไหมคนเริ่มต้นขายตอนเท่าไหร่ ตอนเขาอายุ 20 ซึ่งยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำจนวันนี้เนี่ยที่คุณอาบอกคือ 2,000 ล้าน
2,000 ล้าน
ตอนนี้คืออยากรู้มากว่าทำยังไงคุณอา
เราไปคุยกับเรื่องของข้าวปั้นคำเล็กๆที่ทำให้พวกเขากลายเป็นมหาเศรษฐีกันเลยครับ เจ้าของชินคันเซ็นซูชิขอเชิญท่านพบกับคุณสุพนัสสัจจรัตนกุลและคุณชนะวีหอมเตยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญมหาเศรษฐีนั่งได้เลยค่ะ
<laughs> แหมมาถึง มันก็ไม่ผิดอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะคุณอา 2,000 ล้านอ่ะโอ้แล้วทำไมต้องชินคันเซ็นทำไมเราก็ไม่ตั้งเป็นซูชิอาริงาโตะ
มันก็ไม่ผิดนะ
ครับ
โอไฮโอซูชิ
คือ
ทำไมถึง
ด้วยความที่ชินคันเซ็นอ่ะมันมาจากตัวรถไฟของญี่ปุ่นนะฮะเราก็จะได้เรื่องของแบบมาตรฐานคือความรู้สึกแบบรถไฟของญี่ปุ่นมันมีมาตรฐานนะมีความเร็วแล้วก็ราคาที่ไม่แพงเลยมันก็เลยแบบคิดว่ามัน match กับตัวรูปแบบร้านของเราครับก็เลยมาเป็นชื่อของชินคันเซ็นซูชิ
ครับ แล้วก็เราอยากได้คำที่คนไทยรู้จักแล้วก็เป็นคำที่จำได้ง่ายๆเลยนะครับ
อืม
จริงๆถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนเริ่มต้นทำร้านนะครับคุณอาชาร์ปเป็นคนที่ไม่กินซูชิเลย
อืม
อ้าว
จุดเริ่มต้นของการทำร้านของชาร์ปอะครับตอนนั้นเราเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ครับแล้วก็ ผมเปิดร้านไอติมก่
อืม
อนที่จะเปิดเป็นร้านซูชิแล้วก็พอเปิดไอติมตอนแรกไอติมขายดีมากเลยครับแล้วก็เหมือนพอเปิดไปสักพักหนึ่งคู่แข่งเริ่มมาเปิดหรือว่าแบบลูกค้าเริ่มน้อยลงเลยครับมันก็ไม่อยากปิดเลยรู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนของหวานที่เป็นไอติมอะครับเป็นของคาว
ของค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราแต่งร้านญี่ปุ่นแล้วครับ
อ๋อเป็นร้านไอติมแบบสไตล์ญี่ปุ่นอ๋อเหรอ
ทำไม ใช่เป็น soft serve ครับครับแล้วก็ศึกษาตลาดครับว่าแถวนั้นอ่ะ
อ๋อ soft serve
มันมีของคาวอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นคำตอบก็คือซูชิ ทีเนี้ยซูชิมันก็เลยโผล่มาครับแต่ผมเป็นคนไม่กินซูชิแล้วก็ไม่ชอบกินซูชิด้วยซ้ำในตอนแรกๆเนี่ยครับก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องหา partner มาหนึ่งคนที่เป็นเซียนเรื่องซูชิตอนนั้นก็ instagram กำลังมาแล้วทุกคนก็จะลงรูปเวลาไปเที่ยวลงรูปทะเลลงรูปตัว
อ่า
แต่มิ้งมันลงรูปซูชิ ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แหละน่าจะมาเป็น partner ทำธุรกิจกับเราได้ก็เลยไปชวนมันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำชินคันเซ็นตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทานอาหารซูชิ ตั้งแต่นั้นมา
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณสองคนเริ่มตอนคุณอายุ20
ครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นมหาลัยปี2ครับก็เลยต้องไปเรียนครับตอนนั้นไปลงคอร์สกันคอร์ส
เออ
เรียนประมาณขอแบบ 1,000 บาทเลยครับแบบเรียน1วันสอนแบบหุงข้าวทำน้ำปรุงปั้นข้าวแล้วก็ทำแล่ปลาอะไรครับเป็นคอร์สแบบสั้นๆครับ
แล่ปลา ครับ
อ๋อวันเดียวเท่านั้นเองเหรอ
ครับ ใช่
ใช่ใช่ครับ
ไปเรียนสองคน
ใช่ครับ
ครับ
ลงไปคนละเท่าไหร่
คนละพันมะ
คนละพัน
คนละพันลงทุน
คนละพัน
2,000 บาทครับท่านผู้ชม
ได้คืน
2,000 ล้านครับ <laughs> วันนี้ 2,000 บาทในวันนั้นนะครับเกือบ10 ปีที่แล้วก็ทำให้มีความรู้ในเรื่องการทำซูชิได้ทันทีเลยเหรอภายในหนึ่งวัน
จริงๆพอเราเรียนเสร็จอะครับเราก็เหมือนได้สูตรได้อะไรมาแล้วก็เลยเอาสูตรนั้นไปทดลองขายในตลาดนัดครับ
อืม
คือเรามองว่าแบบคือเรามีที่แล้วแหละพร้อมแล้วว่าเราจะเปิดตรงนี้แต่เรามองว่าเราต้องไปพัฒนาสูตรก่อนว่าจะทำยังไงที่แบบจะเป็นสูตรที่ลูกค้าชอบราคาขายอาจจะขายราคาเท่าไหร่ที่ลูกค้าจะรู้สึกคุ้มค่าอะไรครับแล้วก็เก็บ feedback ของลูกค้าอย่างตอนเราไปขายตลาดนัดนะครับด้วยความที่ตอนอายุ20เนี่ยเป็นเด็กๆเนี่ยก็แบบทุกคนมากินก็แบบก็พอถามเขาว่าอันนี้เป็นยังไงรสชาติแบบว่าควรปรับปรุงไหนแบบคนที่มากินก็จะคอยบอกตลอดพอมากินวันนี้พรุ่งนี้เขามาใหม่ก็บอกเขาเราปรับปรุงแล้วนะเขาก็เอากลับไปกินอีกมันถัดไปมาเอ้ยอร่อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็เหมือนค่อยๆได้
เออ
เมนูเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดเลยครับซึ่งตอนนั้นเรียกว่าสนุกมากครับเพราะว่าเหมือนคนแบบเราไม่เคยขายของเนาะไปถึงก็ไปซื้อโต๊ะมา2ตัวเงี้ยเอามาตั้งแล้วก็เอาผ้ามาคลุมอย่างเงี้ย
อืม
ลมหนึ่งอัน
ร่ม
กลาง
หนึ่งอันก็ร่มแบบเล็กๆเงี้ยฝนตกทีแบบโอ้โหสาดกระหน่ำอะไรเงี้ยแดดออกก็แบบกันร้อนไม่ได้อะไรเงี้ยก็สนุกดีแบบพอตกกลางคืนปุ๊บเราขายตลาดนัดใช่ไหมครับเราไม่รู้มันต้องมีไฟร้านเราก็มืดๆอยู่ร้านเดียวพี่ร้านข้างๆก็เอาแบบหลอดไฟมาเอ้ยเดี๋ยวพี่ต่อหลอด
เออ <laughs>
จำต่อให้
ไฟให้จำให้อะไรเงี้ยก็สนุกดีครับสังคมที่นั่นก็แบบค่อนข้างดีแหละแบบ
ตลาดที่ไหนนะคะที่แรก
ตรงนั้นสนามบินน้ำตลาดสนามบินน้ำครับ
ใช่
เออตอนนั้นขายคำละเท่าไหร่
ขายคำละ10 บาทครับ
10 บาท
ใช่ครับ
จริงเหรอนะก็นับว่าถูกมากนะ
ครับ
ครับ
เออ ตอนนั้นก็คือได้กำไรไหม10 บาทเนี่ย
ก็เหลือบ้างครับแต่ว่าพอกำไรมาเสร็จก็หักค่าน้ำมันหักอะไรเสร็จก็เหลือศูนย์เลยครับ
โอ้ หมด อื
ก็กำไรก็จะเป็นเศษเหรียญที่ได้มา
ม
<laughs> กำกลับบ้าน
ใช่
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เราได้มาคือเราได้สูตรที่ลูกค้าชอบอย่างตอนแรกเราขายสลัดเรามีน้ำสลัดแค่อย่างเดียวนะครับลูกค้าบอกเอ้ยอยากได้ซีอิ๊วเพิ่มอยากได้อันนี้เพิ่มสลัดก็น้ำสลัดก็โผล่ขึ้นมาเต็มเลยอะไรเงี้ยครับ
ทำรีเสิร์ชกับคนกิน
เอาไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ครับ
ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆ
เพราะว่าถ้าอย่างข้าวมันไม่สามารถแบ่งหุงน้อยๆได้ไงครับคือเราอยากจะทำให้แบบมันเป็นแบตใหญ่แล้วพอข้าวถ้าไม่ได้เอาไปลองกับลูกค้าที่ตลาดนัดก็ทิ้งไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีครับเราก็เลย
อืม
อืม
ต้องคุยกันว่าเอ้ยต้องไปขายที่ตลาดนัดนะอะไรเงี้ยครับ
กี่วันน่ะเราทำ research อย่างนี้กี่วันคะ
ไป ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
อ๋อ
เดือนหนึ่งเลย
ก็เก็บ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่
ทำไปทำมา10 ปีผ่านไปประมาณ55 สาขามันขยายกันได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้น
จุดเริ่มต้นของเราครับเราเปิดแถวมหาลัยครับสาขาแรกเราเปิดที่มธรรมศาสตร์เพราะเราเป็นเด็กธรรมศาสตร์เราก็เลิกเรียนเสร็จ ก็มาเข้าร้านครับแล้วก็สาขาที่2ครับเปิดที่มกรุงเทพก็ยังอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันอยู่ธรรมศาสตร์มกรุงเทพอย่างเงี้ยครับแล้วสาขา3ก็เปิดที่มเกษตรก็คือแรกๆครับเราเปิดแถวมหาลัยครับแต่พอจุดเปลี่ยนของชินคันเซ็นเองครับเราเริ่มเปิดในห้างก็คือสาขายูเนียนมอลล์สาขาแรกที่อยู่ในห้าง
มหาวิทยาลัย ทำไมถึงจากรอบๆรั้วมหาวิทยาลัยแล้วไปห้างเพราะอะไรฮะ
คือตอนเปิดมหาลัยสักพักหนึ่งครับเราจะเจอช่วงปิดเทอมครับช่วงปิดเทอมคือคนหายไปหมดเลย
ใช่
แบบเหงาเหงาเลยครับ
อ้าวก็ขายนักศึกษา
ใช่
ก็เมื่อนักศึกษาไม่มาเรียนนะ
ก็เหงาเลย
ก็ขายไม่ได้
ไม่มีใครซื้อ
วังเวง
วังเวง
จุดเปลี่ยนที่เราไปเปิดในห้างครับคือตอนแรกเรามองว่าเอ้ยอย่างน้อยก็มีน้องๆโรงเรียนหอวังที่อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยเราขายนักเรียนนักศึกษาแต่จุดเปลี่ยนคือพอเราไปเปิดปุ๊บกลุ่มลูกค้าเราเปลี่ยนครับเราได้กลุ่มลูกค้าที่เป็น Family กับ First Jobber ที่เป็นคนทำงานมากขึ้น
คนเดินห้าง
ใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมิ้ง ในห้างตอบโจทย์เรามากกว่าว่ะอะไรเงี้ยมันเปิดได้ตลอด ทั้งปีครับสาขาที่เพิ่มเข้ามาครับก็เลยเริ่มขยายเข้ามาในห้างเป็นจุดในการขยายหลายๆห้างแล้วก็เป็น55สาขา
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ